ทะเบียนบ้านออนไลน์
บ่ายบอกบ่ายบ่าย
ร้อยก่อนเด้อเราว่า
บ่ แม่นายอำเภอโซนเอาไปอีก
นี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อธีรยุทธ
ไม่เห็นนะเราเว้าเราได้เซ็นเพราะเราสั่งให้เฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ดนะลืม
เอางามค่ะ เออเราลืม เออ เฮ็ดมันก็ได้มีกว่า
เออ
ว่าอยู่65 65 60เบิ่งแล้วไป แต่ก่อนน่าใจ
เขาพูดหนูนะเพราะมันน่าฝ่ายจี้นะเพราะว่าเขาเซ็นบ่ได้เราก็บ่มีอยู่ห้อง จี้ คำสั่งให้ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแฟ้มของหนูมาเด้อ พรุ่งนี้คำสั่งให้ปฏิบัติราชการแทนหนูนะ ถ้าหนูเขาจะสั่งแค่ทะเบียนราษฎร์ สั่งแยกมาเลยนะของพวกหนูนะ แฟ้มส่วนตัวหนูสิ ใส่เนาะแฟ้มส่วนตัวหนูวะ
เราเข้าใจเราเคยเห็นไว้ให้เราก็เลยเซ็นนะบ่รู้ทำอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
นี่
เพราะว่าป้ายตัวนี้
ไทยไอดีย้ายทะเบียนบ้านด้วยตัวเองแล้วก็มาถ่ายบัตร
หลักประเด็น
ง่าย
ที่ว่ายังแบบได้เป็นหลักมาได้ เรียกของเขามา
ตอนนี้ ทำเรื่องเซ็น เอาชื่อเข้า เล่มทะเบียนบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายบัตร
สุรศักดิ์เนาะย้ายสุรศักดิ์ใช่ไหม
ข้างบนสีแดงเลย
สีแดงค่ะ พี่
ถ่ายบัตรเลยเนาะขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ ไปแล้วถ่ายบัตร อันนี้เราเพิ่งถ่ายใช้รูปเดิมได้ไหมครับไม่ได้ ต้องถ่ายใหม่ทุกครั้งเนาะ
สแกนนิ้วค่ะนิ้วโป้งสองข้างพร้อมกันเลย
นิ้วโป้งสองข้างพร้อมกัน
ถอดรองเท้าถ่ายรูปเลย
ถอดรองเท้าถ่ายรูปเหมือนเดิม ถอดรองเท้านะครับ
ไม่ได้ถ่ายให้
โอ้ รอเรื่อง
ก่อน มองกล้องเลยชิดฝาไปอีกหน่อยถอยหลังหน่อย โอเคค่ะทีนี้ขยับตัวมาซ้ายนิดนึง ไม่ต้องเอียงตัวตรงทีนี้ขยับตัวมาซ้ายนิดนึงพอค่ะ กลับมาซ้ายอีกนิดนึง พอทีนี้หันหน้าออกมาขวานิดเดียว ขยับตัวมาซ้ายนิดนึงค่ะ ไม่หัน โอเคมองกล้องหนูเลย หนึ่งสองสาม อย่าพึ่งนะคะ ขออีกรูปหนึ่ง ชิดฝาไปอีกนิดนึง ขยับมาซ้ายนิดนึงค่ะ ซ้ายอีก พอมองกล้องเลยหนึ่งซ้ายอีกค่ะหนึ่งกลับมาขวานิดเดียว หนึ่งสองสาม โอเคค่ะออกมาเลย ผมยาวกว่าเดิมนิดนึง
ยาวเลย
เบอร์เดิมนะคะ
เหมือนครับ
เปลี่ยนที่อยู่ค่าธรรมเนียม100ค่ะ
100จ้ะ
69 หมู่ 7นะ
เสร็จแล้วค่ะ ส่งไปรษณีย์ไปหาเด้อ สองใบนี้นะคะ ที่อยู่ส่งคืน ไปขอบคุณค่ะ
100ค่ะแจกตรงนี้เลย
จ้ะ ครับผม
ก็ลงชื่อสองที่นะคะ
ลงชื่อสอง
เสร็จแล้วยื่นที่ปลัดเซ็นค่ะ
ชื่อ
สามคำสั่ง อันนี้คือ ตอนเปลี่ยนผอได้ผอเดิมไหมเนี่ยได้ผอเดิมมันมีสามผอสามผอทำสาย ไอ้คำสั่ง เขต สามอำเภอเนี่ยมี
ให้ประหลัดเทนเนาะ
รู้สึกหนูจะปริ้นมาอย่างเดียวแล้วแม่หนูออกอยู่ของเขตบางกะปินะ
นี่ตัวนี้แหละ ไม่มันเป็นบัตรราชการแทนนายทะเบียนอำเภอ
เป็นนายทะเบียนทั่วไป
อันนี้คือเอกสารเก่าบัตรเก่านะฮะเดี๋ยวเจาะรู
มันต้องไปดูก๊อปปี้อยู่ทะเบียนทั่วไปด้วยเดี๋ยวหนูเอามา
ตรงนั้นเราอีกสองอันต้องเป็นสองอัน
ลงชื่อ
มีบ่อันนี้
8วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่
มันต้องดูปอตัวนี้เด้พี่กันป0309ลงวันที่2
โอเค
เมษายน 663
เดี๋ยวรอบัตร ที่ข้างขวา
ศาสนาอะไรคะ ศาสนาพุทธจ้ะ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ไหม ทำงานอยู่โรงเรียน
มีเหรอเด้นี่นี่ดูหน่อย
มีละเด้ ของตัวนี้
มากับใครคะ มากับแฟนค่ะ เซ็นรับรองหน่อยนะ เอาข้างซ้ายนะคะ
ข้างซ้ายบ่
สมควร ควร
คำสั่งมอบหมายให้ปฏิบัติราชการแทน
ยุทธพงศ์ครับ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
โอเคปะ เรียบร้อย
ยังไม่ได้เซ็นนะคะ
เสร็จโอเคครับ ได้บัตรใหม่แล้วจ้าต่อเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ใบเสร็จรับเงิน กับบัตรใหม่
เดี๋ยวพี่จะถ่ายคำสั่งนี้หมดไอ้หมดใส่แฟ้มพี่ไว้
กุสุมาน โอเคได้บัตรแล้วครับ เสร็จแป๊บเดียว นะออกจากตัว ที่ว่าการแล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ผมเลือกมาช่วงบ่ายด้วยคนน้อยไงช่วงเช้านี่คนจะออกัน เราเลือกมาช่วงบ่ายนะ คนน้อย เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว